ดีจ้า วันนี้พามาชมเพชรเจ็ดสีต้นนี้นะคะ สวยทุกใบนะคะ กัดสีหมดทุกใบ
แล้วการแต่งตัวแบบนี้
ใครได้ไปไม่เสียใจเลยค่ะ ต้นนี้คือสวยมาก สวยจริงๆ เนี่ยค่ะ 5ใบกับอีก1หลอดนะคะ ลำต้นใหญ่ ติดชมพูนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่มาก มีเง่านะคะ สวยสวย ใครสนใจมาชมได้ที่สวนนะคะ สวนไม้ด่างแพรวานะคะ อยู่ที่อินไต ต้นนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 40,000 นะคะ ใครสนใจมาคุยกันได้นะคะ